แต่ไม่มีผิดถูกนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ดูแค่เนี้ยมันก็เราก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง มันเริ่มทะแยงลงแล้วเพื่อนๆแต่เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับว่า กราฟครับเวลามันลงมามันลงไปไม่ได้ มันลงแล้วมันก็ย่อขึ้นลงแล้วก็ย่อขึ้นแบบนี้ ผมจะมองมันว่ามัน sideway อยู่ มัน sideway อยู่ ผมตีกรอบมันเอาไว้ก่อนเลย ผมมองว่ากราฟยัง sideway อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามัน sideway แต่ถ้ามันเป็นลูกศรชี้ขึ้น ผมมองว่าเทรดได้นะครับ เพราะว่ากราฟส่วนใหญ่เป็นเทรนขาขึ้น ผมมองว่าแรงซื้อมันมักจะมีมากกว่าแรงขาย ต่อให้มันอยู่ในกราฟ sideway อ่ะแต่ผมว่ามันมีโอกาสชนะมากกว่านะครับ มีโอกาสชนะมากกว่าที่เราจะกดลง เพราะฉะนั้นผมจะยังไม่เทรดในคู่นี้เหมือนกัน เราก็ปล่อยไปก่อนอ่ะเราไปดู จี ยู กันต่อเพื่อนๆ อันนี้คือเวลาผมเทรดจริงๆ ผมทำอย่างนี้เลยนะ ผมไม่ผมจะไม่ใจร้อนรีบกดเข้าออเดอร์เด็ดขาดนะครับ เราจะต้องดูจังหวะที่เรามั่นใจแล้วเท่านั้น เนี่ยอย่างในช่วงเวลาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าสัญญาณอ่ะมันสวนเทรนไปหมดเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องเลือกเอาว่าเราจะเทรดหรือเราจะยังไม่เทรดหรือเราจะรอก่อนนะครับ เพราะสำหรับผมเนี่ยการทำเงินหลักพันหลักหมื่นในนานเนี่ยมันไม่ได้ใช้เวลากับมันเยอะเลย ปกติเพื่อนๆทำงานประจำกัน ผมก็เคยทำงานประจำนะแล้วใช้เวลาตั้งแปดชั่วโมงต่อวันนะเพื่อนๆยังอยู่กันได้เลย ถูกต้องไหมแปดชั่วโมงต่อวันเพื่อนๆได้ได้เงินวันละเท่าไหร่กันครับ ผมขออนุญาตขออนุญาตเผือกได้ไหมตอนเพื่อนๆทำงานกันครับ ทุกวันนี้เพื่อนๆทำงานกันแปดชั่วโมงต่อวันเนี่ย เพื่อนๆได้ได้เงินตกวันละเท่าไหร่กัน มีใครมีใครพิมพ์บอกผมได้ไหมเมื่อก่อนผมน่าจะได้ประมาณแบบห้าร้อยบาทต่อวันนะทุกคนเนี่ยบางคนบอกสี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อยเจ็ดร้อยเนอะเพราะฉะนั้นนะครับในตลาดเนี่ยการทำเงินหนึ่งพันบาทแล้วกัน มันใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงอะครับ เออ เพื่อนๆรอได้ไหมหนึ่งชั่วโมงเราได้แค่ออเดอร์เดียว เพื่อนๆว่ามันมันนานเกินไปปะหนึ่งชั่วโมงเราได้ออเดอร์เดียวนะครับ ผมว่าไม่ได้นานเกินไปเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมี mindset แบบเนี้ยเพื่อนๆจะอดทนรอได้และเราจะใจเย็นได้ เพราะว่าจุดประสงค์หลักในการอยู่รอดในตลาดนี้ได้คือไม่ได้เราไม่ได้แข่งกันว่าใครจะเทรดชนะมากกว่ากัน แต่แข่งกันว่าใครจะเทรดแล้วไม่โดนล้อต่างหากทุกคนนะครับทำไมกราฟผมไม่เหมือนโค้ชเลยครับ ตั้งเวลาเป็นห้านาทียังครับ ตั้งเวลาเป็นห้านาทียังคน อี ยู ลงไปแล้วปล่อยมันไปนะครับ ตั้งเวลาเป็นห้านาทีก่อนนะครับเนี่ยหลายๆคนบอกสามร้อย เจ็ดร้อย พี จี จี บอกพันหกนะโอ้เยอะนะ ผมเป็นนักศึกษาฝึกงาน